สรุปจีบกันจริงหรือเปล่า แพทณปภาเสียอาการหนักหลังหยวนเผยความในใจว่าแอบชอบและปลื้มมานานแล้วฮอตไม่แผ่วเลยจ้าสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างสาวแพทณปภานะคะ ที่ยอมรับว่าเสียอาการหนักมาก ที่หนุ่มหยวนเผยความในใจว่าชอบและปลื้มสาวแพทมานานแล้ว แถมต่างคนต่างเขินกันอีกด้วยค่ะล่าสุดนะคะแม่แพทก็ได้ออกมาอัปเดตเรื่องความรัก และเรื่องที่หนุ่มหยวนได้เผยความในใจสาวแพทบอกว่าตอนนี้ไม่ได้บอกว่าสวยนะแต่ก็ต้องขอบคุณที่เอ็นดูเรา part ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าพอมีคนเข้ามาเนี่ยเรากลับนิ่งไม่ตื่นเต้นแล้ว จะบอกว่าเชื่อเรื่องดวงก็ไม่เชิง แต่ว่าตั้งแต่ดูหลายสำนัก ไม่ว่าจะไพ่ของอาจารย์ลักษณ์ก็ทักเหมือนกันหมดเลยว่าไม่ใช่ช่วงของความรักเลย ไม่ใช่แค่เชื่อนะ แต่เราเองก็รู้สึกเหมือนว่าในช่วงจังหวะปีนี้ ครึ่งปีที่ผ่านมา เห็นไหมว่าเราแปดจีมากๆกักตัวเองแล้วหนึ่ง แล้วเหมือนมันไม่ได้ มันไม่ลงตัว พอไม่ลงตัวเราก็พัก พอมีคนเข้ามาเราก็ไปบอกเขาอีกว่าเราจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างที่บอกไป งานมันค่อนข้างแน่น แล้วไหนจะต้องสรรหาเวลาเรื่องของการรับส่งลูกอีก เมื่อถามถึงเรื่องหนุ่มหยวนว่าได้คุยกันไหม สาวแพทก็ตอบว่า เธอฉันเขินนะ เขินเพราะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน ว่าพี่หยวนปลื้มเรา ไม่เคยรู้แล้วก็มารู้พร้อมกันก็อึ้งไปเลย คือแพทจะไปอัดรายการศึก 12 ราศี แล้วเราก็ไม่รู้ตัวว่าเวลาที่พี่หยวนเขาตอบคำถาม แล้วเราก็ยิ้ม จนอาจารย์ลิงฟันทิ้งเขามาฟันเรา ทำไมเธอยิ้มแพท ทำไมทุกครั้งที่หยวนตอบคำถาม เธอยิ้ม ซึ่งเราไม่รู้ตัว เราก็บอกว่าก่อนหน้านี้เคยทำงานกับพี่หยวนมา ก็ปลื้ม ลูกเขาผู้ชายกล้ามใหญ่ ตัวใหญ่ดูแบดแบดเล่นละครก็ร้ายๆแต่ตัวจริงคือซอฟต์มาก อีกก้าวเดียวจะบวชเป็นพระแล้ว ใจเย็นมาก เวลาเราคุยกับเขา ดูเราเย็นเลย เราบาปหนาเลย ก็เลยบอกว่าเราปลื้มมาก ปรากฏว่าก็เชียร์กันทั้งสตู เชียร์กันจากไม่เขินจนเขินแล้วมั้ง แต่ที่เขินหนักก็คือพี่หยวน หูแดง หน้าแดง แล้วอยู่ดีๆไปบอกความในใจผ่านสื่อ อันนี้งงมาก มาแซวเราใน IG แล้วที่เป็นประเด็นก็คือแทนตัวเองว่าพ่ออีกไปไม่เป็นแล้ว เมื่อนักข่าวถามว่าตอนนี้เขาจีบเราไหมสาวแพทก็บอกว่าไม่มีจริงๆนะ คืออันนี้ไม่ได้โกหก เขาแซวใน IG เขาคุยว่าเขาอยากดูแลเรา แต่นอกรอบไม่มี แพทว่าพี่หยวนน่าจะรอเวลาที่เหมาะสมมั้ง พอแพทบอกพี่หยวนว่าช่วงนี้ไม่ต้องเข้ามา ช่วงนี้เราเป็นเพื่อนกัน เพราะอาจารย์ลักษณ์บอกว่าช่วงนี้ไม่เหมาะเรื่องความรัก อย่าหาว่าเชื่อหรืองมงายเลย ถามว่ามีความหวังให้เขารอไหมสาวแพทก็บอกว่าอนาคตไง บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งเข้ามา ใครจะไปไปก่อนเลย อีกนานเลยกว่าจะหมดปีนี้ อีกนานเลย สรุปตอนนี้นะคะสาวแพทขอเชื่อดวงก่อนค่ะ ส่วนกับหนุ่มหยวนเนี่ยยังไงก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ